เป็นวิถี ย้อนยุค แบบที่ป้าเป็น แต่ป้าก็ไม่รู้ว่าใครจะชอบอย่างที่ป้าไหมเพราะป้าโบราณมาก วันนี้ ป้าก็จะมีเพื่อนๆ ชาวญี่ปุ่น มาทานข้าวที่สวน ป้าก็จะเก็บ พืชผัก ในสวนมาทำอาหาร ขณะที่เราเก็บเราก็มีความสุขกับการเก็บพืชผักในสวนของเรา ขณะที่เราปรุงอาหารเราก็มีความสุขที่เราจะได้ทำอาหารให้กับคนที่เรารัก เพราะฉะนั้นป้าก็จะให้เขาได้ทานอาหารที่เกี่ยวกับวิถีชีวิต ความเดิมๆเขาก็จะชอบ เป็นวิถี ย้อนยุค แบบที่ป้าเป็น แต่ป้าก็ไม่รู้ว่าใครจะชอบอย่างที่ป้าไหมเพราะป้าโบราณมาก
食べると思っちゃった。
はい。匂い嗅いでみて。匂い嗅いでみようか。
白も匂いする。
เกลือ อันนี้ ป้าตาทำเป็น กระบองหัวปลี เทมปุระแบบทางเหนือทางคนเหนือเรียกกระบอง แต่ญี่ปุ่นจะเรียกเทมปุระ แล้วก็เป็นส้มตำ ส้มตำส้มตำไทย อันนี้จะเป็นข้าวที่ป้าตาหุงด้วย coconut milk ทานด้วยกัน นะ เดี๋ยวลองทานนะ ทานตามสบายนะ
だから薄くできてる。透明ってこと。薄いよね。あれよりね。売ってるやつより。うんうん。それで透明なんだね。
うん。
うん。
美味しい。
美味しい。
カリカリしてる。
サクサク。サクサクで。
いただきます。
ね。
食べる前から美味しい。
食べる前。
อร่อยมาก
食べた？
พริกすごい辛いけど、
美味しい。
食べると辛いけど美味しい。
เดี๋ยวถ้าไป
美味しい。本当に美味しい。
ご飯が
ป้าจะทำข้าวหนุกงา ก็คือข้าวแล้วก็มาคลุกกับงาขี้ม้อนป่น แล้วก็มีเกลือเล็กน้อย แล้วก็ใส่กะทินิดหน่อยนะคะ เพื่อให้ข้าวนุ่ม
แม่ไปให้เขาได้เลยใช่ไหม
ไปเลย
คือแล้ว
เอาถ่านใส่ล่อไว้ลูก เรียกดอกตั้ง แกงแคนี่จะเป็นอาหารพื้นบ้านที่เราจะเก็บผักกันในสวนเครื่องปรุงเราก็จะเป็นพวกพริกแห้งหอมกระเทียมมีดอกงิ้วถั่วเน่าป่นปลาร้าก็จะเป็นปลาร้าจากถั่วเหลืองปรุงรสด้วยเกลือความหวานก็จะออกมาจากผัก
あれは何だろう。あれわかめか。
ถ้าเรามีเต้าหู้เราก็ใส่เต้าหู้
เต้าหู้
อันนี้เป็นไก่เจ
ねえねえ。
してきた。
ね。
วากาเมะ
わかめ。
ภาษาเรียกวากาเมะ
ねเรียกว่าวากาเมะ
เป็นผักคล้ายๆสาหร่าย
すごいね。怖いな。
ว้าวว้าวว้าว
เป็นไงบ้าง มาเที่ยวสวนป้าตา
うん。
ดีมาก
しそう。
幸せ
เออ
あー、
いっぱい。
ดีมากดีมาก
もう大好き。
อืม
すごい幸せです。
ชอบ うん。
ハッピー
ハッピーมากมาก
ハッピー
ハッピーハッピー。
มีความสุข
ね。
ก็ แต่ดีใจนะดีใจ
ดีใจเหมือนกัน
ที่เรามากันเป็น
เออใช่ใช่
ตัวแทนของบรรดาลูกศิษย์ทั้งหลาย
อืม
ของคนญี่ปุ่น
อืม
เนาะ ถ้าต่อไปทุกอย่างปกติ เราก็อาจจะได้เจอกันได้พบ
うん。
เดี๋ยวมีอะไรก็จะได้
คิดถึงคิดถึง
ส่งใจถึงกัน เรื่องโควิดเนี่ย ป้าก็เป็นห่วงทุกๆคน อย่างป้าเนี่ยไม่ตกใจ จะมีทุกอย่างตั้งแต่การปลูกผัก ปลูกผลไม้ ป้าสบายสามารถอยู่ในสวนได้ โดยไม่ต้องออกไปข้างนอกป้าก็อยู่ได้ ทุกอย่างมันเกิดขึ้น ตั้งอยู่และก็ดับไป ฝึกใจตัวเองให้ได้ ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปด้วยดี